สวัสดีครับ สบายดี เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง kuntee มิวสิกเนี่ย นี่ก็มาสวน มาสวนมาเตรียมเกาะมัน กำลังท่าเขามาอยู่นะ ว่าสิมาแต่แปดโมงเช้านี่สิบเอ็ดโมงสิเที่ยงแล้วยังบ่ทันมาบัดนี้ ตักไปค้างอยู่ใส่รถกันไหนนะ ตอนเที่ยงนะอยู่สวนเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ตามภาษาบ้านนอกคอกนา นี่ ย่างไก่ ยายลีคือเก่า ย่างไก่ อยู่ไร่อยู่สวน ตูบน้อย อันนี้เป็นกระท่อมน้อย กระท่อมน้อยลีลม ลีลมลีแดด อันนี้ไหม โอ้ต้มไก่ ต้มส้มไก่ ต้มโดนๆเนี่ยมันมันเหนียว
อืม
ต้มส้มไก่ อยู่สวน รอบภู สวนมันก็เป็นเดือนแล้วนะ มาเฮ็ดบ่ทันแล้ว หญ้าหลาย หาสิแล้วหญ้า แล้วหญ้าแล้วก็จูดถาง เก็บกกนะ ตอนนี้ก็เตรียมเกาะ เอ้าเด้ล้มแล้วเด้ล้มแล้ว พริกตัวนี้ขาว เอาคือตั้มลงตั้มลงเอ้ยมันสิรุดเหรอ เอาเอาเอา
มันฮ้อน
ว่าจะจะจะดันฝั่งนั้นเข้ามาก็ได้เขาสิดันฝั่งนี้
ยก
ตะนาง
เอ้าตกจนได้
เหล็กยาง เออเข้ามา ไก่ ปิ้งไก่แซ่บๆ โอ้ลมแห้งขนาดนั้น ปลาแดกอ่ะ เติมปลาแดกเอามีฮอททอกกลับใส่รถนะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ยเฮ็ดพวงไข่บ่อายแตกเลย อยู่ไร่อยู่สวน ลมก็แห้งนะอากาศก็เริ่มเย็นอากาศหนาว นี่หวาน ได้ยินแต่เสียงเล็กน้อย ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะเพราะว่ามันบ่มีเวลา บ่ค่อยมีเวลาแน่ ไม่หนีบอยู่แหละ ไม่หนีบ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะ ถ่ายบรรยากาศตามบ้านนอกคอกนา
อีเด้อผู้หนึง
อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่า
เอาน้องมารถอีเด้อ
จบอ่าเวียกนี้แล้วก็สิได้กลับไปหาหาเงินนะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
ยามเตอร์
เฮ็ดเวียกอยู่ไทยคือเก่า
ยุงยุงตลอดเลยคิวนะฮะ
ตอนนี้กำลังท่ารถมาเกาะมัน
บีเนาะตุ๋เนาะ
สิเป็นเดือนแล้วนะเฮ็ดนำสวนก็ได้บ่ทันแล้ว
บรถเต็มนา บรถลูกบรทุม อ่ะ เป็นบรถลูกบรทุมอ่ะ ก็มันบ่หัวแต่ถุง โอ้แคลอเต็มปากละ
จังใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ สำหรับคนใดที่ถูกใจนะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้แน่นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย